เ,ออเราได้สวดมนต์บูชาพระราันตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน่นแนวมุง่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาิเดวขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจะลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆ หลับตาคลอลูกพ่อสบายสบยใครกลยๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำแจงเราให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็าตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างว่าแล้วก็มาสมมติว่า ภายในร่างกายของเราเนี่ยนะปราทจากอวัยวะสมมติว่าไม่มีปอดตัไม้มหัวใจเป็นต้นให้เป็นที่ลงโล่งว่าง,าง,างเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งว่าง เหมือนลูกโป่งที่เราอัดลมเข้าไปนะจ๊ะกลวงภายในเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโปรงเป็นที่โล่งว่ากลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสใส แล้วเรากน้อมใจมาหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมติว่าเราเหยยบเส้นได้มาสองเส้น นำมาขึงให้ตึงจากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากระบาทจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ขึ้นมาสองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจซึ่งเราจะต้องทำความรู้จักเอาไว้ให้ดีเพราะว่าจะเป็นที่หยุดใจของเราเนี่ยอย่างถาวรใจของเราจะต้องมาตั้งมั่นไว้ตรงนี้ แล้วเราจะได้พบกับความสุขที่แท้จริงเราจะเข้าถึงพรระัตนตไตรซึ่งมีอยู่ในตัวของเราเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของเราสิ่งอื่นไม่ใช่ เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจตรงนี้ต้องทำความรู้จักกันเอาไว้แต่ในแง่ของการปฏิบัติจริงๆแล้วแล้วก็เราไม่ต้องไปมัวควานหาศูนย์กลางกายฐานที่เจนะจ๊ะเราก็ทำความรู้สึกวัดใจของเรานะ่ะ มาโย่ในบริเวณกลางท้องอย่างนี้ไปก่อนนะจ๊ะพร้อมกับกำหนดบริกรรมมณีมิตรคือนึกในใจเบาๆอย่างสบายๆถึงดวงแก้วใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใสๆกลมกรอบตัว งันดวงแก้วขยสิทธิจรานายแล้วนั่นแหละขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจเราชอบหรือจะนึกเป็นพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะจ๊ะขนาดก็เช่นเดียวกันเล็กใหญ่ก็แล้วแต่ใจเราชอบเพื่อให้เป็นที่ยึด ที่เกาะของใจเราเพื่อให้เป็นดิยดที่เกาะของใจเราใจของเราจะได้ไม่แวบ,บไปคิดเรื่องอื่นร้องขับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอราังสัมมาอราังสัมมา รหังโดยให้เสียงของคำภาวนาเป็นเสียงที่ละเอียดอ่อนดังออกมาจากในกลางท้องของเราทุกครั้งที่เราภาวนาสัมมาอรหังเราก็อย่าลืมต้องตนึกถึงดวงใสยุดจนในกลางดวงใส ไปด้วยะนะจ๊ะหรือตรึกนึกถึงพระแก้วใสๆหยุดอยู่ในกลางพระแก้วใสๆอย่างนี้ไปด้วยลระคองใจของเราเนี่ยให้อยู่กับบริกรรมนิมิตในกลางท้องแถวแถวบริเวณฐานที่เจ็ดตรงนั้น ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่จะตั้งใจมากเกินไปนะจ๊ะอย่าตั้งใจมาโดยพยายามจะไปบังคับให้ใจมันหยุดมันนิ่งมันสง,งบหรือพยายามจะไปเค้นภาพให้มันมาปรากฏให้ชัดเจนเหมือนเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยจะมีปฏิกิริยาที่ร่างกายเนี่ยมันจะบอกเราตอนเนี้ยเรากำลังปฏิบัติไม่ถูกเพราะเกิดอาการเกร็งตึงนั่งแล้วมันไม่มีความสุขมันน่าเบื่อหนายถ้าหากว่ามีปฏิกิริยาบอกมาอย่างนี้แล้วเนี่ย รู้สึกอย่างนี้แล้วอย่าฝืนทำโดยวิธีการผิดๆอย่างนั้นนจะตั้งเริ่มผ่อนคลายได้ลืมตาขึ้นมาสักนิดหนึ่งพอเยอะเปลือกตาไปสักหน่อยแล้วก็ค่อยๆปรับระบบประสาทกล้ามเนื้อใหม่ผ่อนคลายให้กล้ามเนื้อเนี่ยผ่อนคลายแล้วเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ วัตถุประสงค์เราต้องการแค่ให้ใจน่ะหยุดนิ่งอย่างเดียวให้ใจเนี่ยหยุดนิ่งนิ่งนิ่งจน้ฐานที่ตั้งดังเดิมของใจราะหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จหรือทำให้เราประสบความสำเร็จในการเข้าถึงดวงธรรมภายในถึงกายในกายและ พระธรรมกายในตัวถ้าผิดจากนี้ไปแล้วไม่ใช่ใจตั้งหยุดต้องนิ่งอย่างเดียวนี่แหละจึงจะเข้าถึงได้ต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้นะลูกนะพอเรารู้หลักการอย่างนี้แล้วก็เหลือแต่วิธีการวิธีการนี่เราก็จะต้องฝึกฝนเอา วิธีการที่ถูกต้องก็คือต้องไม่ตึงเกินไปและอย่าย่อนตึงถ้าตั้งใจมากเนะี่ยมันจะเกร็งมันจะไม่สนุกนะนั่งแล้วมันไม่อร่อยนะมันเบื่อย่อนเกินไปคือมันจะเคลิ้มมึงง่วงมึงหลับมึงฟุง้งมึงไปเรื่อยเปื่อยเลย ้าพอดีเนี่ยมันจะเกิดความพึงพอใจกับการวางอารมณ์อย่างนี้ปฏิกิยาที่ร่างกายคือมันจะรู้สึกโลง่งตัวเริ่มโล่งไม่ทึบเริ่มโปร่งเบาสบายเบาสบายตัวมันพองพองขยายจกนกระทั่ง กลืนไปกับบรรยากาศตัวมันหายไปเลยแล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลามันหมดไปเร็วเราไม่อยากออกจากอารมณ์นี้เลยอยากอยู่ตรงนี้ไปนานๆแม้ยังไม่มีปรากฏการณ์ใดๆเช่นมีภาพให้เห็นเนี่ยเราก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจอยากอยู่นิ่งๆน,นานๆ แม่ไม่เห็นอะไรก็ตามอย่างนี้ถูกหลักวิชาเนี่เรามาปรับปรุงในเบื้องต้นให้มันได้กันซะก่อนเนี่ยแต่ทำเป็นแล้วไม่เป็นมาอยู่ที่ตรงนี้ถ้าหยุดแรกได้หยุดสองหยุดสามหยุดสี่หยุดถัดๆกันไปมันก็ง่ายเพราะนั้นตอนนี้ลูกทุกคนต้องขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะลุงนะแล้วก็ปรับใจนะต้องเบา สบายเราคุ้นเคยกับชีวิตประจำวันของโลกภายนอกมากกว่าเราจะได้อะไรมาเนี่ยมันต้องต่อสู้ต้องต่อสู้ต้องใช้กลยุทธ์ทุกวิธีทางต้องใช้ระบบการคิดนึก อะไรต่างๆหล่านะั้นเรามีความคุ้นเคยอย่างนั้นนะแต่ถ้าระบบความรู้ภายในเนี่ยมันตรงกันข้ามกันนะลุกนะเราต้องจับหลักตรงนี้ให้ได้เสียก่อนวิธีภายนอกมันก็เหมาะกับโลกภายนอกวิธีแสวงหาพระภายในมันก็ต้องเหมาะสำหรับวิธีนี้มันตรงกันข้ามกัน จะไปเอาวิธีการข้างนอกมาใช้กับการสแสวงหาพระรัตนตรยัยอย่างนั้นนั่งไปล้านปีก็ไม่ได้ผลเพราะนั้นต้องทำให้ถูกหลักวิชาจับหลักตรงนี้ให้ได้เสียก่อนตอนนี้เราเข้าใจดีแล้วว่าภายในตัวเราเนี่ยมีดวงธรรมมีกายในกายมีพระรัตนตรัยในตัวแล้วก็ เข้าใจแล้วว่าจะต้องเริ่มต้นที่ศูนย์กลางกายตอนที่เจ็ดเรา,าใจว่าต้องประกอบโดยกรรมในมิตรกับกรบร,กรมภาวนาควบคู่กันไปหลักการตอนนี้เราเข้าใจแล้วเนะี่ยแค่เหลือแต่วิธีการตอนนี้นะลูกนะปรับเอานาะฝึกเอาค่อยๆปรับลงไปใจเย็นๆเราไม่ได้เป็นนั่งแข่งกันไกล แม้กระทั่งกับตัวเราเองเราก็ไม่ได้แข็งแต่ว่าเราก็ลองจะฝึกในปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้ว่าจะให้มันหยุดให้มันนิ่งอย่างสบายๆเท่านั้นแหละการฝึกใจให้หยุดนิ่งเพื่อให้เขาถึงพระรัตนตรัยในตัวนี้หรือเรียกว่าการปฏิบัติธรรมนั่นแหะ ก็คือการสแสวงหาความพอดีนั่นเองถ้าราวังใจได้พอดีเราก็จะมีประสบการณ์ภายในใจมันก็จะไปหยุดนิ่งอิธิธานีนเจ็ดแล้วมันจะสปาร์คเป็นแสงสว่างขึ้นมาเลยสว่างเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้ว เราก็จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความพอดีเราจะรู้จักคำว่ากินอยู่แต่พอดีเป็นอย่างไรมีชีวิตระดับไหนที่มันพอดีและทำให้เกิดความพึงพอใจจนไม่อยากจะได้อะไรที่มันนอกเหนือจากนี้แล้วก็อยากจะดำเนินชีวิตถึ้โตัให้เป็นประโยชน์ต่อโลก เพราะฉะนั้นมันสำคัญที่หยุดแรกนะลูกนะหยุดแรกนี่สําคัญในเดียวประคองใจเอาไว้ดีค่อยๆทําสิ่งที่ใครเคยทําได้สิ่งนั้นเราก็ต้องทําได้เด็กๆเนี่ยเขาฝึกใจหยุดนิ่งนั่งง่ายเพราะเขาไม่ได้คิดอะไรบอกให้วางใจนะก็ทำใจใมันอินโนเซน ง่ายๆแล้วก็ปรุงใจให้สบายให้หยุดนิ่งลงไปในกลางท้องเดี๋ยวก็มีประสบการณ์มาให้ดูมีแสงสว่างเกิดขึ้นบ้างมีดวงใสๆเกิดขึ้นบ้างเห็นตัวเองบ้างมีองค์พระใสๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้สังเกตดูนะจ๊ะว่าถ้าเรานั่งแล้วเกิดความพึงพอใจดังกล่าวในการโลง่งโล่งเบาสบายนั่นถูกต้องแล้วโดวยจากนั้นก็คือทำอย่างนั้นน่ะเรื่อยไปเรื่อยๆปล่อยให้มันเป็นไปอย่างนั้นอย่างที่มันอยากจะเป็นนะคือปล่อยไปนิ่งอย่างเดียว มีแสงสว่างให้ดูแล้วก็ดูมีความมืดให้ดูแล้วก็นิ่งอย่างเดียวแสงสว่างมาก็นิ่งมีภาพอะไรมาแล้วก็นิ่งหยุดก็นิ่งอย่างเดียวนี่แหละทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นนะลูกนะเช้านี้อากาศกำลังสดชื่นเหมาะสมในการปฏิบัติธรรมมาฝึกตรงนี้นะจ๊ะปรับใจของเราให้ดี ขยับเนื้อขยับตัวให้ดีเราต้องพร้อมเสมอสำหรับการาเริ่มต้นใหม่อย่างถูกต้องหากว่าเราทำไม่ถูกวิธีเนะี่ยเราจะต้องพร้อมเสมอสำหรับการาเริ่มต้นใหม่อย่างถูกต้องแบบนักเรียนอนุบาลต้องพร้อมอย่างนี้อย่าท้อใจอย่าน้อยใจ จะไปนั่งแข่งกับใครแม่แกตัวเราเองจะไปคาดหวังว่าเราจะต้องนั่งวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานจะไปบังคับใจให้มันนิ่งหรือเค้นภาพไอทลักมณนในท้องอะไรดังกล่าวตั้งแต่เบื้องต้นที่ได้กล่าวมาแล้วนะจ๊ะเพื้านต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนประคับประคองใจให้หยุดนิ่ง หยุดนิ่งแหละคือความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีสิ่งใดจะมาเสมอเหมือนได้ต้องหยุดต้องนิ่งให้ได้อย่างสบายๆนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ